เริ่มต้นทำช่อง YouTube ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็ใช้เท่าที่เรามีณตอนนี้นะครับ เรามีอะไรบ้างล่ะ เรามีมือถืออยู่เครื่องเดียว เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เรามีไมค์หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีไมค์เราก็ใช้ไมค์จากกล้องมือถือนี่แหละ ถ่ายทำแล้วก็พูดไปก็ใช้ได้นะครับ ก็คือคุณภาพเสียงอาจจะไม่ดี แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เริ่มลงมือทำไปแล้ว แล้วค่อยพัฒนาต่อไปนะฮะ ทีนี้ผมอยากจะให้ดูภาพนี้ครับ อันนี้คือตัวผมตอนเริ่มต้นทำครั้งแรกเลยนะฮะ สังเกตอุปกรณ์ผมมีอะไรบ้างอ่ะ มีมือถือเครื่องเดียว มีไมค์ซื้อมาไม่กี่ตังค์นะครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้อง ขาตั้งมือถือ แล้วก็อุปกรณ์รอบด้านเห็นไหมฮะ ผมอยากจะมีไฟส่องหน้ามันมืดไง ก็เลยเอาไฟหลอดมา เอาลังมาตั้ง เอาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ยผมอยากจะเริ่มทำแล้วก็อยากจะทำให้ได้นะครับ ก็คือเอาทุกอย่างเท่าที่เรามีรอบตัวเนี่ยมาทำให้ผมเนี่ยได้เริ่มทำไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับ ก็นำตรงนี้ไปใช้เป็นกำลังใจนะฮะ ยังไงก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ